หนึ่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ไม่สามารถเชื่อมต่อกับผู้จัดได้ในขณะนี้ เยี่ยม นี่คนนี้ คนดูร้อยเจ็ดสิบกว่า คีเทพ ครีเอเตอร์ไลฟ์ปฏิเสธคำเชิญ เยี่ยม ครูนนท์บางแสนนี่ลองดิผู้ชายเขาอาจจะรับ เพราะเราไปหาผู้หญิงไง ลองผู้ชายดู เมื่อกี้เรากด พี เค ผู้หญิง อ่า เหมือนกัน นั่นเนี่ย เฮ้อ ใยจอเนาะ ซินดี้จอมซน อ่ะ ลอง กด เนี่ย เราเน้นคนไทยครับ เพราะว่านี่ ครีเอเตอร์ไลฟ์ปฏิเสธคำเชิญ <sighs> ท้อ ท้อแล้ว ท้อเลยอะ นี่ นี่ญี่ปุ่น ไฮ อานินัสกี อุตมิโต อติกตา นัตตา นุจาอังไฮ ปฏิเสธอีกแล้ว โอ้ ไม่ได้ พี เค แบตหมดก่อนซะมั้ง เดี๋ยวเราทุกคนรอก่อนนะครับผม นี่เราไปจีนนะครับ นี่เวินว่าไอ้นี่โยตัวฉัน ผมว่าคนนี้รับ เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนผม อ้าว ปฏิเสธคำเชิญ โถ่เอ้ย แม่ง เฮ้ย ผมกำลังหาอยู่นะครับทุกคน เออ อืม ผมกำลังหานะครับ เราต้องหาแบบว่า แบบ แบบว่า อยู่แต่ไม่เราต้องหา เราต้องหาช่วยกันแบบ นี่คนนี้ผู้ชาย หล่อ อะไรเนี่ย ชีฮยุน เขาน่าจะรับ หนึ่ง สอง สาม อ้าว โอ้ย หมี โหล
ได้ยินปะเนี่ยเอาไม่ได้ยินแล้ว
ได้ยินครับ
เออเนี่ยเราปิดเสียง
หมี พีเคกันเปล่ามาดิ เธอได้ เนี่ย พีเคกับหมี ก็ ไม่เอาอะ แพ้หมานี่ แพ้หมานี่จัดเลยนะ
แล้วคือนอนมา
นอนมาเลยอะ
หมีนี่นอนมาเลย
นี่ทำท่าน่ารักรู้ว่ามีถ่ายแม่ นี่เป็นไงอุ้ยขอบคุณครับ ไม่ใช่พี่ผมครับ ก็ หมีก็คือทุกคนก็เห็นหมีฉี่อ่ะ ก็ ลองดูหมี ถ้าหมีแพ้ก็นั่นแหละ จะบอกทุกคนว่าหมีแม่งฉี่ไปทั่ว วีรกรรมหมี ทำไว้เยอะนะ
หมีเงียบตลอดเลยอะหมีไม่พูดเลย
หมีเดี๋ยวนี้หยิ่งไม่ไม่พูด คือดังและหยิ่ง พี่แซมไมค์มันชัดปะ
ชัดมาก
อุ้ยใครอะสวัสดีครับผม
หมี
หมีก็เราจะมา พี เค กับหมาครับในเมื่อ ผมกด พี เค หาใครแม่งก็ไม่มีใครรับแล้วก็ พี เค กับหมาซะเลยไม่ว่าคนไม่สนใจเราก็ยังมีหมายังมีหมีที่สนใจเราอยู่
รอบนึงอาตัน
ก็ระหว่างฝั่งเบสกับฝั่งหมีครับก็วัดกันครับว่า ใครจะตึงกว่ากันครับมา หมี ก็คือ ทำไมมันอะไรขนาดนั้นนะวิสันเชื่อดิ
เอาแล้วไง
นั่นไง
เอาแล้วไงเอาแล้ว
เอาแล้วไง้
เตรียมแล ว อาหมี
เอ้ยไม่ดีวะ
เอ้ย แปลกๆนะ ไลฟ์สดนะหมีนะ หมีไลฟ์สดนะ
เอาแล้วเห็นขาไม่ได้ อุ้ยขอบคุณครับ นี่ไง หมีก็ไม่เท่าไหร่นี่นะหมี
นี่มันกินถั่ว
อุ้ยมามีปลาหมึกด้วย อุ้ยขอบคุณครับพี่ป๋าพี่เซตีขอบคุณครับ ขอบคุณพี่มัดตนถ่ายมู่พี่ลินโตขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับผม ก็ หมีล่อปาดโอ้ยหมีเกินไปแล้วหมีล่อปาดเลยอะ
เราหมีได้นี่เลย อะไรนะ
เฮ้ยมีขู่มีขู่เหรอ
เออยูนิเวิร์ส
ยิ้มนี่ยิ้ม
เดี๋ยวจริงนะ
หมียิ้ม
ยิ้มเออยิ้ม
ยิ้มอืมยิ้มเปล่ามันจะกัดพี่
ยิ้มหน่อยมียิ้ม ยิ้มหน่อยดิยิ้ม หมียิ้มเห็นฟันเลยปะ
สรุปรับมือแฟน
อย่าไปใส่เสียงพี่ต้องให้มันยิ้มแบบทำเนียนให้คนรู้ว่าเอ้ยหมีเหมือนน่ารักนะแต่จริงไม่ใช่แล้วที่
น่ารักหมียิ้ม
ที่มันยิ้มอะคือมันขู่จะกัด เนี่ยนะเราแล้ว เอาหมียิ้มยิ้มแบบ
ยิ้มหน่อยยิ้มหมียิ้ม
ยิ้มทำไมมีเสียง
หมียิ้มหน่อยเร็ว
อืม
ยิ้ม ยิ้มเออยิ้มหน่อยเร็ว
ยิ้ม
ยิ้มยิ้มเห็นฟันหน่อยเร็ว
ยิ้มสยอง
เออ
อันนี้คือ หมีไม่ได้ครับกับขนมตัวนี้คือหมีข้าง กับไอ้นมอัดเม็ดมาก อันนี้คือหน้าหน้าหมี
เรายอด
เขี้ยวหมาหมูป่า มีสุดยอดไลค์ยิ้มด้วยผม อุ้ยมีอะไรเนี่ยมันขึ้นว่าอะไรอ่ะ เขาบอกว่าของผังวันลีดไม่ได้ยินครับเห็นไม่ใช่ อุ้ยแบตผมจะหมดแล้ว นี่ เมธคิดถึงคุยอันไหมครับ เออ ถ้า คิดถึงก็คือแบบคิดถึงแบบ บอกว่าไงบอกคิดถึงก็ดูแปลกอะ มันก็ดูแปลกๆอะ มันได้มันได้ บอกคิดถึงครับอย่างอย่างนี้มันก็เอ้ยเรา มันแปลกอะ มันมันสุ่มเสี่ยงอะ อุ้ยขอบคุณครับพี่เวลาขอบคุณมากครับ
นี่หมีจะชนะแล้วนะ
อยากอยากไปเที่ยวแล้วก็ไปเที่ยวแบบจริงเจอเพื่อนแบบหลายๆคนอย่างเงี้ยก็คือเจอเจอได้ครับผม ชอบเจอเจอเพื่อนเจออะไรหลายๆคนอะไรเงี้ย ชูชนะหมีชนะหมาเป็นไง โคตรภูมิใจ
ไป
เฮ้ย ชนะหมา เย่ ไม่ ชนะหมา หมียังไม่เอาจริงเกือบแพ้หมา หมีพันห้า ไม่อายหมาแล้ว เย่ชนะหมา รู้สึกดีครับ รู้สึกว่าหมีน่ารัก
อืมเพราะมันหมดจริง
หมีมันแย่งซีนอะ
นี่ไม่
เอาหมีออกไปละ
เออ
มันคนไม่สนใจผมเลยไปสนใจหมี
เออ
เออ ก็เดี๋ยวเชื่อเดี๋ยวทุกคนมีคลิปหมีฉี่ ถ่ายหมีฉี่ มันมีป้าตาลขี้แล้ว
นี่เลยค่ะป้าตัน
อย่าน้อยใจเราจะไป พี เค คู่ครับ พี เค คู่มันต้องทำไงผมต้องออกจากนี้ก่อน ไม่ออกจากการแข่งขันปึ๊บ อ่ะออกจากการแข่งขันปึ๊บนี่ปึ๊บแล้วก็ พี เค คู่ พี เค คู่เราจะ พี เค แบบไม่ มัน พี เค ไงผมไม่มีเพื่อนที่พาหมี พี เค แค่ผมไปคนเดียวเขายังไม่มีใครรับผม คนเดียว ยังไม่รับเลยจะไปคู่ โถ่เอ้ย สุ่ม มาสุ่มครับ สุ่มให้เขางงอ่ะ เอ้ย มันไปไงเนี่ย ลองก่อนนั่นมันสุ่มยังไงผมกำลังหา เชิญด่วนนี่ไง นี่เชิญด่วน นี่มันเชิญด่วนครับ นี่ครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
มีคนหนึ่งไหมครับ
เอ่อหนูไม่มีเพื่อน
อ๋อ เหมือนกันเลยครับ เดี๋ยวผมเชิญให้ครับ ก็สุ่มๆไป
ใช่ หนูเพิ่งขึ้นไลน์ค่ะเพิ่งเพิ่งมา
อ๋อ ได้ครับ
โอเค
อันนี้ ลองลองคุยกับหมาดูครับ หมาตอบได้
จริงเหรอ
ใช่ครับ อันนี้หมาพูดได้
พี่เขาชื่ออะไรอะคะ
ชื่อ
พี่ พี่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 อะไรนะที่เป็นหมาเขาชื่ออะไรคะ
ชื่อ ชื่อป้าตาลครับ
ป้าตาลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
บ้าพี่แกล้งเขาปะเนี่ย
จริงจริงๆครับ อันนี้คือ
พี่ โอ้น่ารักจัง
อันนี้คือหมีนี่หมีครับ
น่ารักจัง
ใช่
สวัสดีค่ะ
แต่มันน่ารักมันจะชอบฉี่ไปทั่วนะครับ
มันเป็นเรื่องปกติหรือเปล่า หนูกำลังนั่งร้องเพลงเลย
อ๋อ
อยากฟังเพลงไหมคะ
ได้ครับ
ได้
ขอเอาเพลง ชื่อเบสเหรอ เบสอ่ะ
สวัสดีค่ะ
ได้เหรอแป๊บนึงนะ
ขอบคุณนะคะ
ผมไปตั้งตอนไหน เบสได้ครับ
อยากฟังเพลง
นี่จ่ายตังค์ยังครับ
ทุกคน
อ๋อ
ฟังเพลงอะไรดีคะ
ขอบคุณครับ
พี่รนค่ะ สวัสดีพี่พี่ที่เข้ามาด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไม่ใคร
สวัสดีพี่สุภัยค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ดอกไม้กระแจกันละกัน
ไม่สั่งน้ำมาเนี่ย
เอาเพลงดอกไม้กับแจกันแล้วกันนะคะพี่พี่ค่ะ
นี่นะ ส่งให้คุณชื่อดู
สวัสดีค่ะ
เออพี่พี่คือใครกันโอเค
คนสั่งให้นะครับ
พี่กดให้หนูเลยก็ได้ค่ะน้ำอะไรเอ่ย
พี่พี่
น้ำ อ๋อน้ำมีคนอ๋อพี่
นะคะสวัสดีพี่ที่เข้ามาใหม่ด้วย
เวลาอ๋อ
<laughs>
นะคะ
พี่เอาน้ำไปกินนะพี่
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ตู้ค่ะ
อ่ะเราจะมา พี เค กันนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ได้ค่ะ
นาที
สวัสดีพี่พี่ที่เข้ามาขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะพี่ตู้ขอบคุณค่ะ
หนูร้องเพลงให้ฟัง พี่พี่คะ อ้าวจริงเหรอ เอาอันนี้น้องหมาของพี่ชาลีเหรอ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่พี่ทุกคนเลยหนูอ่าน
เขามานอนเทสอะไร
อ้าวทำไมหนูไม่รู้
ไม่ทันอ่ะขึ้นไม่ทันขอบคุณนะคะ
ก็ ดูดิหมายังคะแนนเยอะขนาดเนี้ย
สวัสดีค่ะ
โอ
พี่ช่างในตำนานสวัสดีค่ะพี่พี่พี่ชื่ออะไรอ่ะพี่พี่พิมพ์ชื่อมาได้นั้นเผื่อหนู
้เก่งมาก พี่โป๊กเกอร์สวัสดีครับ
หนูอ่านไม่ถูกสวัสดีค่ะ
เศร้าใจ
สวัสดีค่ะ
พี่กายสวัสดีนะคะเอาจริงเหรอหนูไม่รู้เลย
ขอบคุณค่ะ พี่พี่ น่ารัก
พี่พี่น่ารักพี่พี่ทุกคนนะคะ
ขอเพลงได้นะคะ
ไม่มีใครรู้เลย
ใช่
ไม่ไม่ใช่แค่พี่ไม่รู้นะหนูหนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบขอบคุณสำหรับการเคาะจอเคาะใจนะคะพี่พี
น้องหมานอนน้องยังแต้มนำไปแล้ว
่
สุดยอด
งั้นทีหลังหนูไลฟ์แบบนอนบ้างได้ไหม
พี่พี่มาจากห้องข้างๆห้อง พี่พี่ใช่ไหม น่ารักจัง
พี่พี่อยากฟังเพลงอะไรไหมคะ
คะแนนเลย
หนูไม่ค่อยได้ไลฟ์เลย
อ๋อจริงเหรอ จริงเหรอหนูไม่รู้เลย
ขอบคุณครับ
ใช่
เขาเขาตึงมากนะ พี่พี่ฟังเพลงอะไรไหมอะ วิทยาลัยวิทยาลัยหลายใจลงแบบ
สำหรับของขวัญทุกคนนะครับ
โอ้ยากมากเลยพี่แจ๊ค เอาเพลงอะไร
อืม
สวัสดีพี่ๆที่เข้ามาด้วยนะคะ
ให้หนูเปิดเพลงไหม
ตอนนี้ชนะหมีไปแล้วรอบหนึ่ง
หมาของชาพี่หมีน่ารัก
มันไม่อยากแพ้หมา
เพลง
น้องน่ารักมากอ่ะ
อ๋อเพลงนี้เหรอ
<laughs> น้องมันขึ้นไลน์ด้วยเหรออ่ะน้องขึ้นไลน์ได้ใช่ไหม
คนน่ารัก
ใช่เพลงนี้ไหมคะ
สวัสดีค่ะ หมาของชาลีอ๋อเหรอคะ ตัวนี้เหรอ
จริงเหรอโอ้ยดีใจจังเลยอุ้ยดูน้องทำหน้าสิ
หมาชาลี
จบแล้ว
หมาของพี่ชาล
วันนี้ไม่มีแต้มีพี่
อ๋อ
พี่แจ๊ค
โอ้หมี
วันนี้ชุดไม่ค่อยชุดไม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณที่มาร่วมสนุกนะครับ
ค่อยสวยเท่าไหร่ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่พี่ทุกคน
ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะ
ไม่ยายสบายจังเว้ย
บ๊ายบายครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แพ้หมาครับหมีตึงว่ะ
<laughs>
หมี หมีตึงว่ะ
น้องน่ารักนะ
อุ้ยหมีทำไมทำท่างั้นน่ะไม่ดีหมี
เฮ้ยเพลินเพลินมากเอาอีกเอาอีก
น้อง น้องทำหน้าเซ็งมาก
เอาอีกเฮ้ยเพลินเพลินยังไงอะ ตรงอีกตรงนั้นตรงนั้นลากหน่อยลากหน่อย
ฝากฟังเพลงรอหนูพี่
ลาก ซ้ายซ้าย
อย่าเศร้า อย่าเศร้า
ซ้ายนิดนึง
กรด้วยนะครับเพลงอะไรอ่ะ
ไว้ อุ้ย
เปลี่ยนมือของ
ผมผมลงก่อนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมมาแล้วหน่อย
พอดีพอดีอยู่ได้มานอนนี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับเออ
ขอบคุณค่ะพี่พี่ชื่อพี่พี่เบสใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ขอบคุณนะคะ
ชื่อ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 อะไรแพลวแพรวแพรว
ชีวิตสบาย ชีวิตสบาย
พลอยพลอยค่ะ
พลอย
มีคนเผาให้ชีวิตสบาย
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับพี่ไมค์ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณน้องหมาด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณพี่ๆด้วยนะคะ
เดี๋ยว
ขอบคุณทุกคนมากเลยครับที่มาดูผมนอนนี่
สวัสดีน้องป
ขอบคุณทุก
<laughs>
อค่ะ
ขอบคุณทุก เอ็ม วี พี ครับ
ขอบคุณคร
สวัสดีทุกคันนะครับขอบคุณมากครับ
บ ขอบคุณ
ก็
น้องพูดได้ด้วยเหรอคะ
หนูก็ดอกไม่เป็น
โอเคครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีนะครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีคร
ยิ้มั
บ
ยิ้ม ขอบคุณครับโอ้โหไปแล้วนะ
ไปแล้วไปแล้ว
บ๊ายบายกลัวเหมือนกัน
ไปกันหนี หนีหมีกัน แม่งแย่งซีนไม่ได้ ไม่น่าเอามาพีเคด้วยเลยหมีแย่งซีน ยังพี่หมียังไม่ลงเลย เดี๋ยวผมเดี๋ยวอีกสักพักอีกสักห้าทีผมลงแล้ว จบเลยหมีอะจบ ไม่ได้หมีอย่าไปพีเคด้วยแย่งซีน หมีเส้นเข้าสังกัดนั่นแหละต้องให้ ให้หมีเข้า หมีแบกอะพี่คิดดูดิ นี่หมีชนะ พอเถอะ เอาหมีอะ แปลกอะ แบตผมเหลือสิบสองครับทุกคน ผมก็ให้มันหัวผมมันฟ้า อ๋อนี่มันแสงมันปรับ ก็สวัสดีครับพี่สาวแอนสวัสดีครับหมีลงแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะลงแล้วนะครับทุกคน ก็แบตก็จะหมดนะครับ ตอนนี้แบตจะหมด เนี่ยพี่แซมผมว่าใส่ไมค์อะแบตแบตหมดไวมากเลย ใช่แล้วผมคิดอยู่ว่าต้องทำยังไงอะ พี่น้ำตาลสวัสดีครับ แบตผมจะหมดแล้วครับ ผมผมไม่เจอพี่น้ำตาลนานมาก แต่ผมก็เจออยู่นะผมเจอ ผมเจอผมเจอ แต่พี่ไม่เห็นผมผมเจอแต่พี่ เออแต่แปลกผมคนไร้ทำไมผมเจอพี่อะทำไม เอ๊ะ เนี่ย ก็เนี่ยผม มันพี่แซมเราต้องหาแก้ปัญหานี้ก่อน ไม่
ใช้นี่ไง power bank ไงเสียบอีกข้างนึง
เจ็บไปข้างหนึ่งเหรอ
มันมีรูเสียบ Type C อยู่ข้างๆไง
ไหนพี่อ๋อเห็นแล้ว
เออมันเสียบมันชาร์จแบตได้
อ๋อชาร์จแบตไปในตัวโทรศัพท์ด้วยเหรอพี่
ใช่ใช่
อ๋อ
ลองละ
อ๋อ อ๋อเออดีดี สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ
ใช่พี่ต้องขึ้นอีก
อุ้ย ไม่ดีสวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ครับ สวัสดีนะครับ
ฝั่งนู้นก่อนเลย
เดี๋ยวอีกสัก กี่นาทีอีกสักห้านาทีผมไปนะครับ น้องเบสหล่อเหมือนลูกพี่เลยครับโอ้ ก็ธรรมดาครับขอบคุณมากครับผม ก็ ผมก็เป็นคนไม่ได้บ้ายออะไรเยอะแยะมากมายก็ขอบคุณที่ รับชมเฮ้ยขอบคุณที่ชมผมผมก็ ก็ไม่ได้แบบ เออก็พอรู้ตัวเองอยู่บ้างครับก็อ่า ผมไม่ได้เป็นคนก็ถ่อมตัวพอสมควรครับก็ ขอบคุณมากครับผมก็ เต้นโดนัทจะมีครับมีครับเดี๋ยว ตอนนี้แบตเหลือสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็เดี๋ยววันนี้ผมจะลองว่าเอาไปเต้นที่ห้องต่อไหม ผมไม่ผมเวลาใครชมอะไรผมก็ไม่ค่อยปฏิเสธครับทุกคน ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ยขอบคุณมากครับ ครับเม็ดหล่อไหมหล่อไหมครับโอ้ยใช่ครับผลิตรุ่นเดียวอ๋อใช่ครับรุ่นนี้รุ่นนี้ผลิตมาเยอะ <laughs> ผลิตกันผลิตกันเยอะแยะไปหมดอ่ะพี่เราคิดดูเรา เราก็มีกันแค่นี้แหละเขาชมกันหล่อชมกันสวยอวยกันเองผมรู้สึกว่ามันก็ดีชีวิต ทุกในชีวิตทุกวันโดยปกติพื้นฐาน ที่หมีพื้นฐานไม่มีใครมาชมแล้วก็มีแค่นี้พี่เราก็ชมกันเองผมว่าดีนะ เต็มไหมคะหมายถึงแบต อ๋อ ก็ใกล้ใกล้หมดแล้วครับ เออ ผมรู้สึกว่า เออ สวัสดีครับพี่อรินสวัสดีครับยังไม่ตามพี่ เมสหล่อขึ้นหน่อยโอ้ยผมบอกว่าฟิลเตอร์เราต้องใส่ฟิลเตอร์ เอาเวทไลท์ได้แล้วใช่พี่ไลท์ได้แล้ว อุ้ยนี่เป็นไงเรามี คาวบอยนะครับ พี่น้ำตาลเนี่ยผมมีอันนี้พี่ผมเดี๋ยวนี้มีส่งผมผมไลฟ์ที่ห้องอะผมจะมีส่งสติ๊กเกอร์และเต้นด้วย มันอะไรนะแต่ผมรู้สึก ตอนนั้นนะผมแบบ ทั้งวันเลยอะ ทั้งไลฟ์อะ เต้นทั้งไลฟ์อะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้คุยไม่ได้อ่านเม้นต์ ไม่ได้นั่งนะ ผมรู้สึกว่าเออ เออมันก็ ไม่ได้นั่นแหละ ผมรู้สึกผมเหนื่อย <laughs> ใช่ครับ ก็ ก็เดี๋ยวผมจะกลับไลฟ์นะครับ ก็อีกประมาณสักสองนาที เดี๋ยวผมก็จะลงไลฟ์ผมต้อง ทำงานครับ ตอนนี้ก็ที่ผมบอกว่าอุ้ยขอบคุณครับพี่เฟิร์นขอบคุณมากๆครับขอบคุณสำหรับของขวัญทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ผมดูเขากำลังทำงานกันอยู่ครับ ก็ ก็ของเราผมผมก็คุยไปเรื่อยๆครับ ก็ตอนนี้ก็รอให้เขาทำงานเสร็จแล้วผมก็ค่อยปิดไลฟ์บอกไอ้ย กำลังจะมาช่วยเลย แล้วก็อุ้ย ทำงานเสร็จแล้ว โอ้ยอยากจะช่วยนะครับ ตอนนี้พี่แซมกับพี่ก้ากำลัง ทำกันอยู่อย่างตั้งใจเราก็แบบ อุ้ยขอบคุณมากครับพี่น้ำตาลเออผมกำลัง เห็นแบบ เออแล้วคุยแบบเหมือนแบบเราไลฟ์อยู่ก็เลยเขารอกันไลฟ์เสร็จแล้วเราค่อยแบบเออปิดไลฟ์ก็แบบเอ้ยมีอะไรผมช่วยไหมครับพี่นี่ เดี๋ยวผมเนี่ยก็คุยไปเรื่อยๆ เพราะผมไม่ได้ขี้เกียจนะครับ แต่แบตผมใกล้หมด ตอนนี้สบายกันดีนะครับ สบายดีกันนะครับทุกคนก็ ช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อย ฝนฝนตกบ่อยก็ดูแลตัวเองนะครับ ก็ ผมเข้าใจแหละ ไม่มีแฟนก็ต้องดูแลตัวเองกันนะครับ ทุกคน ใครมีแฟนก็นี่ไงก็ดูแลเหมือนกันครับแฟนไม่ค่อยดูแล ผมเข้าใจครับ สุดท้ายก็ต้องดูแลตัวเอง อันนี้ก็
เพื่อนทำอะไรกันอยู่วะ
กำลัง
ไม่ทำไมใช้ได้สี่ตัวมั้ย
สี่ตัวพี่ เดี๋ยวผมก็ลงแล้วพี่ เนี่ย ลงไลฟ์พี่ ผมว่าจะไปเนี่ยทำงานแต่ผมก็จะลงพอดีแต่ใกล้เสร็จแล้ว นี่ไง นิ่งไว้
เหมือนใกล้ตัวนะเพราะมันไม่ไปซ้ายขวา
ใช่ จะทำงานแล้ว พี่ก้าแล้วอันนี้ติดอะไรอีกไหมพี่
ไม่ได้มีอันนี้แล้วก็อันนี้
อ๋อ สวยป่ะพี่แน็ก เอาเอาออกนะเอาออก เอาออก
เอออันนี้ไม่ได้ติดเลยเดี๋ยวติดอันนี้ให้ดูก่อน เดี๋ยวติดอันนี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวเอาบันไดก่อน ครับ
นี่เราเนียนนะ เราเป็นคนแบบเดี๋ยวผมต้องมานั่งอธิบายงานครับ โอเคครับ พี่ๆทุกคนแบตผมจะหมดแล้ว ก็สวัสดีนะครับ ก็ผมให้ดูพี่แน็ก ก่อน อืม โอเค ไม่ ไม่น่าจริงอะ ไปเก็บตัว ก็ ก็ ยากพี่ ผมเหนื่อยมากอะตอนแกะ ก็เดี๋ยวผมลงไลฟ์ครับพี่แน็ก ก็บ๊ายบายครับ